เพราะมันสิบ่ดี
อืม
ผู้เป็นช่างพอเฮ็ดอยู่เดะ แต่ปานนวลจันทร์บ่เป็นท่า
พี่น้อง ผมว่ามันหกโลเจ็ดโลหมดแล้วนี่ตามยกเบิ่งนี่มันบ่ได้ หน่อยเด้อนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ใหญ่ศักดิ์อยู่บ้านหนองย่องพี่น้องมากับพ่อผาดมายามมองพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆตะเว็นแดงจึงคืง ย้อนแสง มายามมอง ห้วยหนองย่อง อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง นี่ มายามมองกับ พ่อผาด
บ่เห็นผลมองผลแต่หญ้าบ่
แต่ว่าย้อนแสงนี่พี่น้อง ตะเว็นขึ้น
ตัวปลา
มองสามเส้น พี่น้อง ปลามองสามเส้น ปลาบู โอ้ย้อนแสงคักแน่ ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ
ปลาบูไปใส่แล้ว ปลาบูตัวบ่ใหญ่ รุ่นที่แล้วไปกันนะ แต่ไคแน่ว่ามันขายง่าย ปลามันก่อนที่มันหา มันได้น้อยก็จริงแต่ว่าราคามันแพงปลามันหมดตัวใหญ่
ย้อนแสงพี่น้องเอ้ยถ้าไปทางนี้ก็แจ้งจ้างปางนี่
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่
บรรยากาศยาม เช้าเช้า ประมาณหกโมงครึ่ง เวลาก็เลย พระตีละครั้ง หาไปกิน ได้หลายก็ขายเนาะใหญ่เนาะ
อืมขายก็ขาย
นี่ นี่ปลาบู
อันนี้ ปลาบู
โอ้ปลาบูหลายเนาะใหญ่เนาะ
มีแต่ปลาบูเนี่ย ปลานี่ ตะกี้คนบ่กินนี่
เออคนบ่กินมันเป็นนิทานเนาะ
เอา เออ
ปลาบูปลา
เอาไปก็บ่กิน
บัดนี้กินบ่บัดนี้
บัดนี้เป็นหยังคือกินมื้อนั้นยายเอาไปเนาะ
ครับ
เราย่าง เราเราย่างเฮ็ดคือปลาแดดเดียวเนี่ยไปขาย จากนั้นมาคนเริ่มกิน
โอ้แซ่บเด่นเนาะ
มันสิแซ่บบ่พง เราหมักเราหยังเราย่างใส่ถังแดง บูนี่ก็ได้ โทรหาเราแล้วมื้อนี้เพราะว่าเราว่าสั่งไว้ เราว่ามันแพง เทิงหมาเราบ่ หมาแมวเรากินแต่ปลาทูหลายมันมันก็บ่อยาก อะ มักไผมักมันคือว่านั่นน่ะ
ปลาบูอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถือตาปลาบู สี่ห้าตัวแล้ว เป็นเขาเจ้าสูบปลามีบ่ทางนี้ใหญ่
ฮะ
สูบปลานำไร่นำนามีบ่ทางนี้
ยังบ่มีดอกช่วงนี้พุ่นล่ะช่วงปีใหม่
บ่ ปีใหม่ไปทางเมษาบ่
เมษา
ปีใหม่พวก
นี่แถวๆนี้ก็เมษาเนาะเขาเจ้าจูบปลาทู
แล้งๆปีใหม่นี่ก็เริ่มแล้วแม่นบ่
เออ
ที่เขาเจ้าเฮ็ดอั่น
ปีใหม่สงกรานต์ก็ว่า
ที่เขาเจ้าขุดอั่น สระไว้นำนานั่นแหม
อืมมี
บัดทีนี้เนี่ย ดูดมา ยามอาหารมันอึดนั่นแหม
อืม
ดูด
เดี๋ยวอยู่นามีสามพุ่นนะ
น้ำ น้ำลดมันจักหน่อยเนาะ
มีสามอันครับ บ่ได้ดูจูบบ่ได้จูบเอาปลาจักเทื่อ
อ๋อ อืมมันมันมีอาหารเลยบ่ได้บ่บ่จำเป็นต้องดูดแม่นบ่
มันก็ หนึ่งล่ะ ต้องการน้ำเด้ครับ
อืม
บ่ใหญ่ปานใด
ครับ
<laughs>
ปลาบู
ปลาบลูนะ อืมของแม่คือตัวใหญ่ มันหาหินเลย ส่วนมากมันเลย จะถือมองทีดีเดะ เพราะมัน มันมีถือมองทีมันถือปลานับ มันมีปลาเน่าเดะ <chuckles>
เออ นี่ภาพสวยงามเลยไงเราบัดนี้แบบนี้ได้การเลยแบบนี้ หันหลังให้ดวงอาทิตย์ละ บรรยากาศการหาอยู่หากิน ของคนอีสานเราเนาะ หาไปกินได้หลายก็เอาไปขาย
มัน <chuckles> มันใกล้เราคือว่านะมันใกล้ตัว
ครับบ่ว่า ขายอยู่ผมนั่นแหล้ว อยู่พู้นมันทางลัด ใช้ทางลัดเอา
เขาบ้านเรา ไปหาสามแยกไปหาบ้านนั้น ไปบ้านเราไปเข้าไปคลองไป โนนสว่าง หนองแวงนอก ไปทางไปบ้าน ตำบลสีชมพูแยก แยกซ้ายเข้าไปหาสามแยก
เออ แม่น แม่น เลี้ยวซ้าย
แยกสีชมพู คือจม คือจมไว้
อืม เราโจมส่ำมื้อคืน ส่ำมื้อนี่บ่เป็นหยัง
เออ เราจมนั่นก็วางเก้ามื้อสิบมื้อมันบ่เป็นหยังดอก ผู้ลางคนก็จมไว้ เราบ่ได้ไปใช้นะ จมไว้
ครับ
พยายามเอามันขึ้น
โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ประมาณสี่กิโล สี่หรือห้าโลแล้วจำปลาดาง
ยามนั้นยามสามอันดัง ยามสามอันเท่านั้นส่ำนั้น คือมันมา คือได้จอดไว้นี่ มัน เป็นเนี่ยอยู่แถวนี้ ก็บ่
พู้นพี่น้อง มีแต่ปลาบู่อ้อยต้อย ปลาด่างใหญ่พากันเลย จะได้เครื่องตาละ ปลามอง
เฮ้ย ลงป่าที่โทรเอิ้นนี่ล่ะ ม่วนเป็นม่วนให้เพิ่นบุญ ช่วงย้ายตำบักหุ่งอยู่ ตำนำบ่ทันพู้นน่ะ
คนหลายขนาดบ่
อืม ช่วงสองโมง ให้มาฮอดประมาณสองโมงเขาสิลงป่าอยู่สองโมงสองโมงกว่าถึงสามโมง ประมาณนั้น ส่วนตอนตอนเขาลงคนสิเริ่มมาตั้งแต่ ตีห้า ผมบ่ได้ลงเขาจักปี แสนหนึ่ง นั่นแสนเดียว
ครับ
เฮ็ดประปาอ้อมหมู่บ้าน ก็ได้ของมันอยู่ พอได้แก้ว่ามันมีนั่นล่ะ มันถึงบ่มีคือมันอึดผู้เฮ็ดเป็นหยังมันได้น้อย ถึงมันบ่ได้ง่ายเดะ คันเป็นช่างมันสิไคอยู่มันบ่นี่เฮ็ดนำไฟก็บ่เป็นเพราะมันสิบ่ดี
อืม
ผู้เป็นช่างพอเฮ็ดอยู่เดะ คันสมมุติว่าบักคนผู้นั้นก็สิเฮ็ดอยู่ เป็นช่างอย่างน้อยก็เครื่องตัดไฟน่ะ เฮ็ด พวกเครื่องตัดไฟนี่ได้ได้อยู่ มันสิบ่ได้เที่ยวเปิดเที่ยวปิด ก็ลงทุนแหน่ล่ะทีแรก ลงทุนมันก็บ่ยากมันเจ้าของลงเฮ็ดแล้ว ทุนมันก็ยืมเงินนั่นแหละโลด ก็ต้องเฮ็ดเป็นพร้อม มันได้เบิ่งดู ซุม อบต. เขาแม่นแหล้วของเขามีลูกจ้างประจำ เรามันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดแต่มันมาแต่ยังบ่ได้เงินจักบาทเสียดาย เขามาให้แล้วบ่ถิ้มนะว่ะ ไปสวมแล้วแต่ปานนวลจันทร์บ่เป็นท่า ตุ่มยังอยู่
เขาฟังแล้วบาดนี่ยามมอง
ไปอยู่กับบักครับเด้อ ครับเด้อแกก็เป็นคนลาวมาแกขามมาอยู่เมืองไทย
ยามมองยามดัง แต่เช้าจนสาย เขาฟังแล้ว
สิไปใส่ตุ่มก่อนบ่ไปไว้ละ เพราะว่าจะว่าจะไปใส่อันนั้น ใส่นั่นก่อน
โอ้ได้เครื่องได้เครื่อง
หลายเติบอยู่ดอก
ตะกร้า
จะได้
ประมาณจักโลใหญ่นี่ฮะ เดาดู
ที่ฮาโลนะ
สี่ห้าโลผมว่าห้าโลบ่ขาดเด้เนาะอันบ่
ประมาณนี้นะ
ผมว่าห้าโลได้เด้
เพราะว่าเต็มๆนี่คือสร้างเทื่อนึงมันได้สิบเจ็ดโล
พุ่นน่ะเดี๋ยวบ่ดีมันหลายกว่าห้าโลวะเนี่ย
เต็มๆเด้
ผมว่าหกโลพุ่นละไป มันหาดอก เบิ่งดูพี่น้อง ปลาใหญ่ ผาดเราใส่อั่น มองใส่ด่าง เช้านี้ พี่น้อง ผมว่ามันหกโลเจ็ดโลพุ่นแล้วนี่ตามยกเบิ่งนี่มันบ่ได้ หน่อยเด้อนี่ ปลาขาวปลาบูปลาดุก บ่ขาดดอกหกโลหกโลเจ็ดโลบ่แม่นห้าโลดอก อ่ะพี่น้องคลิปนี้พอส่ำนี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ